ไม่มียาด้วยสภาพอุ้ยตายกูตายแล้วอ่ะ โอ้โหจบเลย จบจัดเลย โอ้โหโอ้โดน VS ยิง สภาพ ให้ตาปอนแบกแล้วทีนี้
โดนไป30
โอ้โห โดนไป130
โดนยิงมา2 เม็ด ขึ้นมาละ
พี่กลับมาเทที่เหี้ย โอ้โหกูกลับมาตายจุดเดิมสภาพ
ไหวพี่ไหว
ไอ้บ้า โคตรสวย เอ้าพี่กลับมาเทที่เดิมไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหกูกลับมาตายจุดเดิมสภาพ
ไอ้พี่ไหว
ไอ้บ้าเอ้ยโคตรสวย อาบักเสียแล้วเป็นไปตามแผนเหมือนมันรู้เลยอ่ะ
เฮ้ย
เอาตายนั่นน่ะตายนั่นน่ะตั้งไอ้วอลไม่ได้นั่นน่ะ <laughs> ตั้งไอ้วอลไม่ได้ เดี๋ยวจะไปเก็บของไอ้ตัวนั้นแหละ ฉันขอของละกัน <laughs> ไอ้ตีเมื่อกี้ไงมันเปิดเราไง
เฮ้ยขึ้นมาแล้วพี่
FC อ๋อนี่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 
ขึ้นมาละ2 ตัว
อุ้ยไอ้เชี่ยยิงคมนะนี่
โอ้ยอยากล่วงรถครับอยากล่วงรถมานานแล้วครับอยากล่วงรถอยากล่วงรถครั้บ
โอ
<laughs> อุ้ยเด้งเด้งไอ้นั่นเด้ง
อุ้ยเด็กอุ้ยเด็กเด็กเด็ก
<laughs> เอ้ยตั้งคนดู
อุ้ยไอ้เชี่ยใครยิงกูเนี่ย
ไอ้นกตั้งคนดู
เอาไอ้ตัวนี้ไม่ตาย
ไม่ตายพี่ไม่ตายไม่ตาย <laughs> ไฮไลท์แล้วไงเอ้ยไฮไลท์น็อก <laughs> ลาได้ไหม
มันอยู่บนหลังคาเนี่ย
ตัว SVD อยู่เนี่ย
อยู่บนหลังคาน้องเลย
ไม่เห็น อ๋อผมไม่มีระเบิดด้วย หลังคาไหนนี่หลังคาเขียวหรือว่าหลังคาไม้
เนี่ยหลังคาน้องนี่อุ้ยไอ้เชี่ยโดนเฉย
อีกแล้วเหรอ
โอ้โห
พี่ดาวอีกแล้วเหรอ
มันลงมาดิเฮ้ยมันปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิด
<laughs> โอ้พี่ดาวอีกแล้วเหรอ3 รอบแล้วนะ <laughs> เกินไปแล้วนะ กระโดดลงมาพี่แตก วะระเบิดตีใหม่เหรอเนี่ย เฮ้ยพี่ดาวอีกแล้วเหรอ พี่ดาวอีกแล้วเหรอ งง
โอ้มันตามไปกูยังไม่ได้เติมเลือดเลยอ่ะโอ้
<laughs>
โหตาป้า
พี่ดาว 3น้องหนึ่งพี่
คนเหรอ
<laughs> เนี่ยโดนเกียวกูไปดิ <laughs> ล่มอีกแล้ว
โอ้โดน AW สวัสดีครับขอบคุณ75ดวงดาวครับผม
พี่เจเอาวะล่ะ เอาวะล่ะ
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
เอาวะล่ะ
เอาปะล่ะ
ไปละ พี่ล้มอีกแล้ว พี่กระโดดลงละ มาตั้งโคโน
โอ้จะตายไอตัวบันไดอ่ะ
ตัวข้างหน้าตัวข้างล่างแตกเลยอ๋อคนละตีกัน
มีสองตัวตรงนั้นอ่ะจะแตกแล้ว
ระเบิดโยนไปแง้วตุ่มอุ้ยโดนไป78กับ46โคตรเบา ทึ่งเลย แล้ว น็อกหนึ่ง
อ้าว
พี่อีกแล้วเหรอ
โอ้โหแม่งมีอีกตัวหนึ่ง ไอ้บ้าเอ้ยกูตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>